สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันรัชนีศรีพลเราอยู่กันที่บรรยากาศที่สดชื่นเลยค่ะที่บางขุนเทียนที่เขารู้จักกันก็คือทะเลบางขุนเทียนนั่นเองแล้ววันนี้ค่ะท่านผู้ชมเราอยู่กับทั้งสองท่านที่เป็นเจ้าของร้านซีฟู้ดชื่อดังเลยค่ะก็คือร้านบ้านปองพลซีฟู้ดกับทั้งสองท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณพี่สมปองเพชรตาลสวัสดีค่ะแล้วก็พี่สุรพลเพชรตาลนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะทะเลกรุงเทพนั่นเองหรือที่เขารู้จักกันก็คือทะเลบางขุนเทียนซึ่งในพื้นที่ของกรุงเทพแล้วตรงจุดนี้ค่ะบางขุนเทียนก็เป็นในโซนของทางใต้ของกรุงเทพที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วบรรยากาศเหมือนทะเลเลยนะคะที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมถ้านึกถึงการที่จะทานอาหารทะเลต้องนึกถึงในแถวละแวกนี้เลยค่ะแล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะหลายๆคนนักท่องเที่ยวนิยมกันมาเที่ยวเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทั้งสองท่านกันถึงที่นี่ค่ะมีความสำคัญอย่างไรอย่างเช่นมีสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนบ้างแล้วก็ที่ร้านปองพลซีฟู้ดเนี่ยมีอะไรดีอะไรเด็ดสำหรับอาหารทะเลที่เรา จะเข้ามาชิมชมกันนะคะวันนี้เราจะไปที่ พี่สุรพลนะคะซึ่งเจ้าของร้านทั้งคู่เลยนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจทางด้านอาหารทะเลด้วยซ้ำค่ะเดี๋ยวต้องถามก่อนนะคะว่าพี่สุรพลคะที่นี่เดิมทีเลยตรงนี้เป็นพื้นที่ยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับบริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ทำ เป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
เลี้ยงหอย
ค่ะ
ครับมีทั้งปู เนื่องจากใกล้ทะเลอ่าวไทยเรามาก
อืม
รับน้ำทะเลโดยตรงครับ
ค่ะ
กุ้งที่มีจากธรรมชาติก็จะเกิดขึ้นจากในทะเล แล้วก็จะเปิดเข้ามาในบริเวณพื้นที่ของวังพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเอาชาวบ้านก็จะเปิดเอากุ้งพวกนี้มาขาย
ค่ะ
ครับเราก็คอยรับซื้อเขาไว้
อ๋อก็คือ
มิ ครับ
ขอโทษนะคะก็คือพี่สุรพลกับพี่สมปองเนี่ยเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลย
ที่นี่เลยใช่ครับผม
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้อะค่ะแล้วคือเมื่อก่อนนี้ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เกษตรหมดเลยแล้วก็เป็นบ่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอย่างเช่นที่บอกมีอะไรบ้างนะมีกุ้งมีหอย
ครับ กุ้งมีหอยครับมีปูครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก่อนจะมาเกิดมาเป็นร้านนี้ได้ก็คือเริ่มจากอะไรก่อนที่จะเกิดมาเป็นร้าน
ครับ ก็เราก่อนหน้านี้เราเคยส่งอาหารส่งออกไปต่างประเทศนะครับคือประเทศฮ่องกง
อืม
ประเทศจีนประเทศไต้หวันเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจตัวนี้คือเอากุ้งตัวหนึ่งที่
อา
ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่ากุ้งรูครับ
อื
ตัวเนี้ยส่งออกไปประเทศจีนเนี่ยครับฮ่องกงตัวเนี้ยแล้ว
ม
มันราคามันดีมากแล้วก็ ตอนที่เกิด เกาะฮ่องกงที่เขาโดน
ค่ะ
ยึดคืนนะครับ
อืม
เขาก็มันมีปัญหากันนิดหน่อย
ก็คือระงับไป
ใช่ระงับไปครับ
อ๋อ
เราจึงได้หันมา ค้าขายในลองค้าขายดูในต่างประเทศดู
อืม ค่ะก็แสดงว่าพี่สุรพลกำลังจะบอกว่าชาวต่างชาติโดยเฉพาะประเทศจีนเขาหลงใหลก็คือชื่นชอบในอาหารทะเลของเรามากใช่ไหมคะแล้วก็มันเกิดสะดุดนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เราก็เลยต้องเปลี่ยนทิศทางใหม่
ใช่
เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนยังไงล่ะคะ
ครับก็เราก็หาพยายามหาที่จะส่งกุ้งตัวนี้ ว่าจะไปที่ไหนได้บ้าง นี้บังเอิญก็ไปรู้จักกับ
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่ง
อา
เป็นคนจีน
ค่ะ
ครับคนนี้เขาก็
อา
รับส่งรับอาหารตัวนี้จากเราไป
อื
พอเขารับจากเราไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปส่งตามร้านทั่วๆไปโดยที่เราน่ะไม่รู้หรอกว่าเขาไปส่งที่ไหน
ม ค่ะ ค่ะ
เราก็เอากุ้งตัวนี้ไปส่งให้เขา
ค่ะ
แล้วพออยู่ๆมาเขาผู้หญิงคนนี้เขาเกิดมีปัญหานิดหน่อย
อืม อืม
เขาไม่มีโอกาสที่จะส่งได้
ค่ะ อืม
เขาก็เลยแนะนำเราว่าให้ไปส่งที่นี่ไหม
ค่ะ
เพื่อสานต่อของเขา
อาค่ะ
แล้วเราก็ ตกลงครับว่าเอาส่งมางั้นก็แล้วก็เขาก็แนะนำว่าร้านตรงนู้นตรงนี้
อา
แล้วก็พาเราไปเงี้ยครับผม
ค่ะ ก็ทำให้เราขยายวง
ขยายตัวนี้ไปที่
เราได้
ไป
ส่งเสริม
ส่งที่แถวย่านสีลมค่ะ
เออ เออแล้ว
ใช่
ย่านสีลมค่ะ
ทีนี้ ค่ะแล้วทีนี้ท่านผู้ชม คนนี้ค่ะเขามีเรื่องเล่าให้เราฟังเยอะแยะกว่าจะผ่านจุดนั้นมาใช่ไหมคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมถึงมีจุดหักเหยังไงแล้วจากประเด็นแรกเลยที่โดนสะดุดไปแล้วจนมีแนวความคิดยังไงว่าไม่ได้แล้วเราต้องมีร้าน
ใช่ครับ สะดุด
ค่ะก็เลยว่าเราก็ไป ส่งอาหาร ไอ้กุ้งนี่นะใช่ไหมแถวสีลมอะนะคะส่งไปยังแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยแถวนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
เราก็ได้ส่งหลายร้านขึ้น
อา
ขยายได้หลายร้านขึ้นเอ๊พอช่วงบ่ายๆเอ๊ะทำไมร้านแถวนี้มันปิดหมดเราก็ได้ไปนั่งคุยกับสนิทกับพวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะทำร้านอาหารขึ้นมาบ้างเพราะว่า
อืม ค่ะ อา อืม
ถ้าเราได้ทำเนี่ยโอ้มันดีนะเย็นๆอย่างเงี้ยเราก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนๆ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราก็พอเราได้มาเปิดทำร้านอาหารแล้วเราได้ขายทั้งวันเลยค่ะขายทั้งวันเลยไม่หยุดเลย
เออ อ๋อ ค่ะ แสดงว่าจุดเปลี่ยนจากที่บอกรู้จักผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นนำพาเราไปยังไงที่บอกว่าไปจนเจอร้านโรงแรมที่เรามีขยายการส่งได้มากขึ้นผู้หญิงคนนั้น
ค่ะก็ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ บอกว่าให้เราเนี่ย รับช่วงต่อ
อืม
เราก็เลยไปส่งช่วงต่อที่เขาได้เคยไปส่งอะมันเป็นร้านหรูเลยแถวย่านสีลมอะฉันก็เลยได้ไปรู้จักกับภัตตาคารเชียงกาลีล่าน่ะค่ะ
ค่ะ อืม โอ
ฉันได้ส่งทุกสาขาของเชียงกาลีล่าหมดเลย
้ ค่ะค่ะ
เพราะเถ้าแก่แบบว่าเขาก็ให้ความเชื่อมั่นเราอะของเรามาสดๆเป็นๆแล้วก็มือหนึ่งไม่ได้มือสอง
อืม อา ค่ะ อา
ค่ะฉันก็ได้ทำกับเชียงกาลีล่ามา30ปีได้เลย
แสดง
ฉันก็เลยได้มาเปิดร้านอาหารเอง
ค่ะก็คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยก็คือยังทำการค้ากับเขาอยู่ตลอด
นอกจากเขาแล้วฉันยังได้ทำอีกหลายโรงแรมเลย
อืม
โรงแรมอีกหลายโรงแรมฉันได้ส่งที่ในกรุงเทพเนี่ย
อืม อืมค่ะทำไมเขาถึงมีความเชื่อมั่นทำกับเราตลอด
ค่ะ คือเรามีวัตถุดิบส่งให้ต่อเนื่องพวกโรงแรมพวกร้านอาหารนี่ชั้นสูงพวกอันนี้นี่ขาดไม่ได้เลย
อืม
แม้แต่วันหนึ่งสั่งเท่าไรต้องได้ตามจุดประสงค์เขาต้องได้ลักษณะที่เขาชอบ
อืม
เพราะงั้นเราทำได้ของดีๆด้วยถูกต้องตามความต้องการของเขาอะค่ะเขาก็ทำให้กับเราได้ยืนยาว
อืม ลักษณะเด่นของสินค้าเราคืออาหารทะเลเราเป็นไงคะ
อาหารทะเลของเราเนี่ยสดเป็นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่แพง
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ใช่ไหมคะที่เรามายืนจุดนี้ก็คือเป็นร้านบ้านปองพลซีฟู้ดแล้วเปิดร้านมาตรงเนี้ยระยะเวลาจากวันนั้นที่เปิดมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
ส่งอาหารทะเล30ปีนะคะแล้วเปิดร้านอาหารนี่มา15ปี
15ปี
ค่ะ
แล้วการตอบรับลูกค้าอะไรเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากเลย
ค่ะ
ว่าอะไรดูว่า อะไรดูว่ามันตกลงนะคะแต่ที่ร้านเราดีเพราะว่ามีลูกค้าต่างชาติ
อ๋อลูกค้าต่างชาติ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ต้องเยอะโต๊ะไง
ค่ะ ค่ะ
ราคาดี
ก็คือได้ราคาดี
ใช่เพราะของเราสดเป็นอย่างงี้เขาก็รับได้
อืม แล้วเขามาจากที่ไหนกันคะเขารู้แหล่ง
เขา
การร้านของเราได้ยังไง
เขาเหมือน ปากต่อปากค่ะ
ปากต่อปาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
โอ
ปากต่อ้ปากเพราะว่าเขารู้ว่าเราส่งอาหารทะเล
นี่แหละค่ะ เออ
ใช่ไหม เขาก็มากินคนหนึ่ง
เออ
คนหนึ่งก็บอกกันไป
โอ้อย่างงี้นี่เองค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะอาหารทะเลไม่ใช่ว่าร้านไหนที่จะมีลูกค้าติดได้ขนาดนี้นะคะอย่างที่พี่ปองบอกว่าเป็นลูกค้าต่างชาติยิ่งทำให้ส่งสัญญาณว่าสินค้าคุณภาพจริงๆแล้วที่สำคัญราคาค่อนข้างสูงเพราะอะไรเพราะว่าเราขายคุณภาพ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะแล้วย่านที่เราอยู่ตรงนี้อะค่ะเป็นที่ที่ตั้งของร้านเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆนะคะก็เนื้อที่เท่าไรคะเนี่ยเนื้อที่
2 ไร่ครับ
2
2 ไร่นะคะแล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
2 ไร่เต็มครับผม ครับ 10 โมงเช้าครับแล้วก็ปิดครัวปิด
10
3 ทุ่มครึ่งแล้วก็
สามทุ่มครึ่ง
ร้านปิดประมาณ 4 ทุ่มครับ
ค่ะนี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญรัชนีสัมผัสได้นะคะพอได้มารู้จักนะคะก็จะรู้เลยค่ะว่าทั้งสองท่านเป็นคนที่มีจิตใจ ที่ดีมากๆแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วบริการลูกค้าพูดคุยอย่างเป็นกันเองมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญพี่สุรพลก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับชุมชนย่านนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานเพื่อสังคมด้วยนะคะอย่าง
ใช่ครับ เราเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยครับ
เป็นคนพื้นที่แล้วช่วยงานสังคมอะไรบ้างแล้วรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่อะไรบ้างแนะนำสักนิดค่ะ
ครับ ตัวผมเองอยู่ทำงานอยู่กับโรงเรียนครับคือเป็นประธานของการศึกษา
ค่ะ อา อา
ของโรงเรียนที่นี่ครับครับ
ค่ะ
และสถานที่ที่เที่ยวที่นี่คือตอนนี้กำลัง แบบมาแรงสุดๆเลยคือสะพานรักทะเลครับผม
อ๋อ
เป็นสะพานที่วิ่งลงไปชายทะเล
ค่ะ
ครับมีขี่จักรยาน
อืม
แล้วก็มี จักรยานไฟฟ้าก็มีครับ
อ๋อ
คือนิยมคนนิยมมาออกกำลังกายมากเลยครับผม
อ๋อใช่ไหมคะ
มันร่มเย็นมากเลยครับผม
อาค่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วจะเห็นว่าตรงเนี้ยค่ะนักท่องเที่ยวก็มาแล้วแล้วแม้แต่คนไทยที่รู้จักว่าที่นี่มีอาหารอร่อยแล้วก็สดสะอาดเขาก็จะมากันแล้วเห็นกระซิบบอกว่าต่อจากนี้ไปจะต่อยอดของการบริการเรื่องอาหารซีฟูดแล้วคิดไว้ว่าจะทำอะไรต่อไปนะคะที่จะมีอะไรรองรับนะคะ
อยากจะทำที่ บ้านพัก resort อะไร หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนโฮมสเตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เหมือนโฮมสเตย์เงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีที่อยู่
แล้วก็สไตล์บอกได้ไหมคะว่าจะเป็นโฮมสเตย์แบบไหน
ก็แบบพักผ่อนที่อยู่ริมน้ำค่ะ
อา เหรอคะ
แล้วเรา ค่ะ พักผ่อนอยู่ริมน้ำเงี้ย ถ้าเกิดจะทานอาหารเนี่ยเราก็
จากที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เร็วๆนี้ต้องติดตามแล้วค่ะเพราะว่าจะบอกว่าเรามาสัมผัสแล้วเราสัมผัสได้ของความสดชื่นแล้วจากไม่ไกลจากกรุงเทพเขตบางขุนเทียนเราก็จะมาเจอกับทะเลกรุงเทพก็คือทะเลบางขุนเทียนแห่งนี้เพราะว่าไฮไลต์ที่เดียวนะคะที่เดียวเลยก็คือทะเล
เออ
ของเขตบางขุนเทียน
ใช
แล้วอย่างที่บอกค่ะบางขุนเทียนจะมีเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงก็คือสมุทรสาครนะคะแล้วก็จะมีสมุทรปราการใช่ไหมคะแล้วพื้นที่ที่เป็นเขตของกรุงเทพก็มีบางบอนใช่ไหมคะ
่ ค่ะ
บางบอนแล้วก็จอมทองซึ่งจะบอกว่า
บางมด
แล้วก็มีบางมดด้วยนะคะก็พื้นที่ละแวกนี้ค่ะก็เราจะรู้จักกันดีแล้วที่สำคัญอัตลักษณ์ของที่นี่นะคะ
อะไรเงี้ยจ้ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหารของธรรมชาติเต็มอิ่มเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือความสดใหม่แล้วก็สะอาดของอาหารทะเลด้วยเดี๋ยวเราจะบอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเราจะไปชิมเขาบอกว่าของดีของที่นี่ที่มาแล้วไม่สั่งไม่ได้แล้วความอร่อยที่รังสรรค์ออกมาให้เราได้ชิมนั้นเดี๋ยวสักครู่เราจะไปร่วมดูนะคะไม่ว่าจะบุกตะลุยในครัวเลยแล้วก็ออกมาชิมร่วมกันด้วยนะคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราอยู่กันในครัวแล้วนะคะของบ้านปองพลซีฟู้ดค่ะวันนี้เราอยู่กับเชฟใหญ่เลยนะคะที่มาควบคุมการผลิตนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะแม่ครัวคะ <laughs> วันนี้เราจะมาดูที่เมนูอะไรก่อนเลยคะ
ปลาทูต้มมะดันค่ะ
ก็ส่วนผสมก็
ส่วนผสมก็มีน้ำมะนาวน้ำปลาผักชีใบเลื่อยผักชีไทยแล้วก็มะดันค่ะมะดันสดๆค่ะพริกขี้หนู
ไฮไลท์เลย ค่ะ
สวนค่ะ
ค่ะแล้วก็มีปลาทูนี่เป็นของแท้จากแม่กลองไหมคะเนี่ย
ปลาทู ปลาทูนี่มาจากแม่กลองเลยค่ะ
แม่กลองเลย ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเมนูนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาปลาทูลงไปต้มก็อยู่ที่ประมาณสัก 6-7 ตัวนะคะค่ะ ต้มให้เดือดใส่น้ำปลาลงไปค่ะน้ำมะนาวค่ะ ผงนัวที่ปรุงให้รสชาติ
มะนาวสดบีบเข้าไปนิดนึงด้วยครับ
บีบไปเลยก็คือเป็นมะนาวสดจริงๆนะคะ
แล้วก็ใส่
ทีนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็คือมะดันใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะทีนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนของการเสร็จสิ้นเอาปลาทูใส่หม้อโรยด้วยผักชีใบเลื่อย แล้วก็เป็นผักชีไทยนะคะ แล้วก็พริกโรยหน้าไป เมนูปลาทูต้มมะดันนะคะ มาที่เมนูที่2ค่ะเป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเมนูปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะเป็นปลาดุกธรรมชาติค่ะ
ค่ะ อืมค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็มีพริกนะคะที่เราปรุงมาปรุงเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะแล้วก็มีกระชายค่ะ แล้วก็มีพริกสองสีนี้ค่ะแล้วก็มีใบกะเพราค่ะ
คุณ
มีพริกไทยอ่อนค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูเมนูนี้เลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีกระชายมีพริกนะคะ ค่ะแล้วก็มีพริกแดงแล้วก็มีพริกไทยอ่อนด้วยค่ะ
พริกฟ้าแดงพริก ฟ้าเหลือง
เพื่อความเข้มข้น แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วตามด้วย เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อย่าง
ก็ตอนนี้ก็ผัดก่อนผัดให้เข้ากัน ค่ะ ก็ใส่ปลาลงไป ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ปลาดุกนี้ก็เป็นปลาดุกทะเลนั่นเองนะคะ น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ
ค่ะน้ำมันหอย แล้วก็
ก็น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ ค่ะแล้วก็มีผงปรุงรสค่ะ
แล้วก็
ก็ให้เนื้อปลามันระอุแล้วก็สุกทั่วถึง ใส่จานเสิร์ฟได้เลย ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราไปเยี่ยมชมในครัวนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมนูที่หลากหลายของร้านนี้แล้วก็น่าที่จะรับประทานมากๆนะคะด้วยฝีมือของเชฟด้วยแล้วความพิถีพิถันที่รังสรรค์อาหารที่น่ารับประทานมาให้เราทานแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากทราบใช่ไหมคะว่าความเป็นธรรมชาติความเป็นสด ใหม่ของร้านนี้มันอยู่ที่ตรงไหนต้องไปถามพี่สุรพลเลยค่ะว่าในร้านมีประเภทที่อาหารที่บอกเป็นๆนี่มีอะไรบ้างยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดค่ะ
ครับก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นอามีทั้งปูทะเล ปูทะเลอันนี้เป็นปูขาวทองหลางครับเป็นปูพื้นที่ของเราครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหอยแครงหอยแครงก็ ชาวบ้านก็จับขึ้นมาขายเองเราก็จะซื้อเอาไว้
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีพวกปลาเก๋างี้ ที่เป็นนะครับ อาหารของเราสดมาก
ค่ะ
มีทั้งปลากระพง แล้วก็มีหอยหวานที่ส่งขึ้นมาจากใต้
อา
สดเป็นๆเลยครับ
อืมก็
แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆเมนูครับมีทั้งกั้งด้วยครับ
ที่ มีกั้งด้วยค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะท่านผู้ชมคะถ้าอยากจะทานอาหารสดๆและพื้นที่นี้ร้านนี้รองรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะก็มาได้เลยนะคะชื่อว่าบ้านปองพลซีฟู้ดค่ะทีนี้ค่ะหลังจากที่เราไปดูการรังสรรค์อาหารที่น่าสนใจแล้วน่ารับประทานแล้วเราจะมาพูดคุยกับ
ครับผม
เชฟใหญ่นะคะว่าเมนูที่วางอยู่บนโต๊ะที่หลากหลายเยอะแยะมากมายเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นด้วยตรงนี้ค่ะพี่ปองคะ
จ้าอันนี้ก็เป็นปลาทูต้มมะดันค่ะ
เมนู ค่ะ
ค่ะปลาทูก็สดค่ะทูสดๆค่ะ
ค่ะรสชาติ สดเลย นะคะนี่
มะดันนี่ก็เก็บมาจากบ้านนะคะเนี่ยปลูกเองค่ะ
อาค่ะ <chuckles> ปลูกเองด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวต้อง
ใช่ค่ะ จะมีตลอดทั้งปี
ลองชิมแล้วค่ะความการันตีของความสดของร้านนี้นะคะ อื้อฮือ อร่อยมากแล้วก็ปลาทูมีรสชาติที่หวานแล้วก็กลมกล่อมด้วยมะนาวสดๆที่บอกคนทำบอกว่าบีบกันสดๆเลยนะคะค่ะอร่อยมากค่ะนี่ไปเมนูที่2ดีกว่า
ชะครามยำไทยค่ะ
ว่าที่นี่ก็จะเป็น
ค่ะ
มี
ยำ
ชะครามเยอะอยู่แล้ว
ชะครามเยอะค่ะจ้า
ใช่ไหมคะแล้วก็ความน่าสนใจก็คือชะครามไม่ได้มีทุกจังหวัดด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ
ก็มีแถวสมุทรสงครามมีแถวเทียนทะเล
อืม อาค่ะแล้วไม่ได้หาทานง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ต้องอันนี้มันรสชาติ
ครับ
ไทยๆนะคะไม่ได้ เขาเรียกว่าสดๆเลยแล้วก็สิ่งที่ใส่ก็คือ มีกุ้งมีปลาหมึกนะคะต้องชิมก่อนแล้ว อืม อืม ท่านผู้ชมอร่อยมาก รสชาติของใบชะครามมันจะนุ่มละมุนลิ้นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็กลมกล่อมรสชาติไทยๆจริงๆเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นหอยลายผัดน้ำพริกเผาค่ะหอยลายหน้านี้ก็อ้วนแล้วก็หวานค่ะ
อืม แล้วสดยังไงคะที่บอกว่าสดเนี่ย
นี่ชาวบ้านเขาเอาพอเขาเอาขึ้นมาเขาก็วิ่งมาส่งให้เราเลยค่ะอันนี้เจ้าประจำค่ะ
อ๋อ ค่ะต้องลองชิมนะคะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็แกะง่ายด้วยแล้วการล้างทำความสะอาดก็สะอาดเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ อืม ตอนแรกที่เห็นนะคะคิดว่ามันจะเผ็ด แต่ไม่เผ็ดเลยกลมกล่อมมากไม่หวานมากนะคะก็คือมันกลมกล่อมนะคะค่ะอร่อยมากค่ะนี่อะไรคะ
อันนี้คือปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ
ค่ะเป็นปลาดุกทะเลนะคะต้องลองชิมก่อน ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อืม อร่อยมากมันไม่ได้ว่ามาชมหรืออะไรนะคะท่านผู้ชมมันนุ่ม แล้วความสดมันบอกได้เลยว่าทานแล้วมันส่งสัญญาณว่ามันสดจริงๆแหละค่ะมันนุ่มแล้วก็รสชาติก็กลมกล่อมด้วยแล้วก็ไม่เผ็ดนำนะคะ ค่ะ คราวนี้มาที่เมนูนี้ค่ะ นี่อะไรคะ
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
อ๋อเป็นเมนูที่บางคนมาแล้วสั่งเป็นประจำด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ต้องสั่ง
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะ อืมค่ะท่านผู้ชม เนื้อปู ค่ะ ค่ะ อืม อร่อยค่ะ กลิ่นหอมของผงกะหรี่นะคะผสมกับ ปูที่สดมันทำให้ละมุนลิ้นนะคะค่ะ อีกอันหนึ่ง เมนูที่ตัวนี้ค่ะ พี่ปองคะ อืม
อันนี้เป็นกุ้งมังกรอบหมี่ยอดซุปค่ะ
ค่ะอ๋อ
อันนี้คือซุปของกุ้งมังกรนะคะ
อ๋อมันมีซุปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วมีหมี่อยู่ข้างล่างนะคะ
ทานยังไงคะ อ๋อมี มันมีหมี่อยู่ข้างล่างมัน
ค่ะมันต้องค่ะเวลาทานก็ อันนี้คือซุปค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นซุปแล้วเวลาทานก็คือ
ค่ะทานกับกุ้งมังกรนะจ๊ะ
ราดลงไปในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือหมี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้องลองดูอ๋อเป็นหมี่กรอบหมี่กรอบนะคะ
คือหมี่เนี่ย จะอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็
ค่ะๆเออค่ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ต้องถามว่าเวลาที่ มีลูกค้าเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะสั่งกันมากๆเลยเป็นประจำเมนูอะไรคะ
อ๋อเป็นปลาดุกผัดฉ่าตัวนี้ครับ
อ๋อปลาดุกผัดฉ่า
ครับผมถ้าเป็น
อืม
คนไทยนะครับปลาดุกผัดฉ่าจะมาอันดับหนึ่ง
มาอันดับ1 ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกค้าคนจีนก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ซีฟู้ดอีกแบบหนึ่งมันคือประมาณ กุ้งมังกร
สดๆเป็น
อืม
ซาซิมิกินของเป็นๆนะครับปลาเก๋านึ่งประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะๆๆอ๋อพวกกั้งด้วยเขาเรียกเมนูอะไรนะคะอันเนี้ย
แล้วก็ปีกกั้ง ที่คนจีนจะชอบ
กุ้งมังกรผัดหมี่ยอดซุปค่ะ
อามีทั้งหมี่กรอบแล้วก็หมี่ที่ลวกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ น่าทานมากค่ะสไตล์เหมือนคล้ายๆราดหน้านะคะ ค่ะ อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะไม่ต้องปรุงเลยค่ะอร่อยมาก กุ้งมังกร
ค่ะ
มีปูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีประเภทของปลาทะเลด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ อีกเมนูสุดท้ายอันนั้นที่เป็นไฮไลต์เลยอันนั้นกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคืออันนี้กุ้งตะกาด
อืม
กุ้งธรรมชาติ
อืม
จากไอ้ทะเลบ้านเราเนี่ยค่ะที่อื่นก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลักษณะเด่นของกุ้งตะกาดนี่มันเป็นยังไง
กุ้งตะกาดเนี่ยนะคะเนื้อจะหวานกรอบค่ะหวานหวานกรอบ
ค่ะ อืม
รับทานได้ถ้าเปลือกเปิกอะไรกินได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ ก็เป็นจุดเริ่มเนาะ
จ้ะ
ของการมารู้จักร้านนี้ต้องรู้จักกุ้งตะกาดใช่ไหมคะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเมนูที่หลากหลายมากแล้วก็น่าสนใจแล้วที่สำคัญนะคะเป็นเมนูที่รังสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาติแล้วรัชนีการันตีเลยค่ะเพราะว่าได้สัมผัสได้ทานแล้วมันมีความสด แล้วก็ใหม่นะคะสัมผัสจากลิ้นของเราเนี่ยแหละค่ะความอร่อยกลมกล่อมทุกอย่างที่ได้ทำออกมานะคะก็อยากให้ทุกคนได้แวะเวียนเข้ามาเดี๋ยวต้องถามก่อนค่ะว่าพิกัดของร้านเนี่ยค่ะอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่บางขุนเทียนชายทะเลครับ
ค่ะ
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเลยสน.เทียนทะเลมาประมาณ500 เมตรครับแล้วอยู่ฝั่งซ้ายถ้ามาจากพระราม2ครับ
ค่ะแล้วความสดใหม่แล้วราคาเป็นไงบ้างคะจับต้องได้ไหม
จับต้องได้ค่ะ อย่างกุ้งมังกรถ้าไซส์นี้ก็ประมาณ 900 บาทก็ทานได้แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วอย่างอื่นเมนูอื่นๆ
กุ้งตะกาดแบบจานนี้ก็300 300 นี่เยอะนะคะเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปลาดุกทะเลปลาดุกทะเลนี่คิดเป็น แบบเป็นของเป็นนะคะ
อืม
ก็คิดเป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโลค่ะอืม
ค่ะ เป็นกิโลกิโลละอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะอันนี้จานนี้ก็180 บาท
อ๋อค่ะแล้ว เปิดล่ะคะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
10 โมงค่ะ เปิดตั้งแต่10 โมงค่ะ ปิดครัวก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ปิดร้านก็ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคือไม่มีวันหยุดมีไหม
อืมวันหยุดเหรอคะ
<chuckles> ค่ะ
ปีหนึ่งบางทีก็จะเลือกหยุดสักวันหนึ่งหรือ2 วันนะคะปีหนึ่งอะ
อ๋อ ค่ะๆนี่ท่านผู้ชมแวะเวียนกันมาได้การันตีความอร่อยจริงๆนะคะด้วยบ้านปองพลซีฟู้ดแล้วท่านผู้ชมจะไม่ผิดหวังเลยถ้ามาจากกรุงเทพเขาเรียกว่าที่นี่เป็นย่านทะเลกรุงเทพก็ว่าได้ก็คือทะเลบางขุนเทียนนี่แหละค่ะไม่ต้องไปไกลเลยนะคะหาของทะเลสดๆอร่อยไม่ต้องไปไกลที่นี่เลยรองรับผู้ที่เข้ามาได้เต็มอิ่มเลยค่ะแล้วจำนวนก็มีที่นั่งพอด้วย
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าตอนนี้ใกล้ฤดูของ
ค่ะ
High Season นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายถ้าสนใจอยากจะมาต้องจองก่อนมาที่เบอร์อะไรคะที่ติดต่อจองที่ร้าน
0814008548ค่ะ
ค่ะหรือในเว็บไซต์หรือเพจ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพจชื่อว่าอะไรนะคะ
บ้านปองพลซีฟู้ดเทียนทะเล
อาค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะแล้วท่านก็จะไม่ผิดหวังกับการได้มาชิมแล้วก็ได้มาทานแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้จะบอกว่าร้านนี้เขามีแขกต่างชาติเยอะด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคนต่างชาติเขาหลงใหลในอาหารทะเลเป็นอาหารเขาเรียกว่า Soft Power ของประเทศไทยด้วยก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมนะคะแล้วก็อย่าพลาดมาทานที่ร้านปองพลซีฟู้ดบ้านปองพลซีฟู้ดที่เทียนทะเลแห่งนี้ค่ะวันนี้ค่ะเต็มอิ่มด้วยความอร่อยค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมาออกข้างนั่งคุยกันตรงเนี้ยก็ทานมาแล้วแล้วก็ยิ่งการันตีเลยค่ะว่าอร่อยจริงๆค่ะก็เชิญชวนนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการดูแลครั้งนี้แล้วก็ ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆขอบคุณนะคะ